สวัสดีครับผมเปรม BorntoDev ครับผม มีคำถามมันเข้ามาเยอะมากเลยผมช่วงนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราชอบคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วเราจะเรียนคณะอะไรดีต่อนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทักมาเนี่ยมักจะเป็นน้องๆที่อยู่ในระดับมัธยมปลายเนาะมีมอต้นบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นคำถามที่ดีครับแต่ว่าถามมาเยอะมากเลยดังนั้นแล้วเราจะทำวิดีโอตอบคำถามไว้ในตอนนี้กันหมดเลยเนาะโดยครับผมง่ายๆเลยครับในการเลือกคณะเนี่ยโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์เนี่ยมีสองหลักง่ายๆเหมือนกับเลือกคณะอื่นๆเลยคือหนึ่งรู้เขาสองคือรู้เราครับอ้าวพี่มันก็เป็นหลักง่ายๆที่ทุกๆคนเขาก็รู้กันอยู่แล้วหรือเปล่าว่าถ้าเกิดเราชอบอะไรแล้วเราก็เรียนอย่างนั้นคำตอบก็คือว่ามันง่ายแค่นั้นแหละครับผมแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าผมดังนั้นแล้วเรามาให้รู้กันในวิดีโอตอนนี้เนาะโดยอย่างแรกครับเราจะไปรู้เขาไม่ได้เลยถ้าเกิดเราไม่รู้ตัวเราเองจริงไหมการที่รู้ตัวเราเองเนี่ยหมายความว่าไงครับหมายความว่าเราเนี่ยรู้หรือเปล่าครับว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไงครับเราเป็นคนยังไงหมายความว่าไงให้น้องๆทุกคนหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นหยิบเลยนะหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นครับผมแล้วเราเนี่ยลองวาดตัวเราเองในตอนนี้ดูครับว่าตอนนี้เนี่ยเราชอบทำอะไรอยู่ในตอนนี้ตอนนี้เราชอบเล่นเกมมากเลยตอนนี้เราชอบทำอะไรอยู่เขียนลงไปเลยครับการที่เราชอบทำอะไรเนี่ยหมายความว่าเราทำอะไรโดยที่ไม่มีใครสั่งนะครับผมไม่ใช่ว่าเอ้ยเราชอบทำงานนี้มากเลยทำแล้วคนอื่นบอกว่าดูดีแต่ว่าคนอื่นเนี่ยต้องสั่งอันนี้ไม่ถือว่าชอบนะฮะชอบเนี่ยคือดูแล้วอยากจะศึกษาต่อเห็นเรื่องนี้ใน Facebook แล้วเนี่ยเราอยากจะไปศึกษาต่อมากเลยเรื่องพวกเนี้ยถ้าเกิดเราชอบอะไรพวกนี้นะเขียนลงไปเลยครับในกระดาษแผ่นนั้นเลยโดยกระดาษแผ่นนี้เนี่ยครับผมจะเป็นตัวหรือว่าเครื่องบอกเราเลยครับว่าเราควรจะไปทางไหนครับและข้อสุดท้ายครับผมในการที่รู้ตัวเราเองเนี่ยนอกจากรู้ว่าเราชอบอะไรแล้วเราเป็นคนยังไงแล้วนะผมเราจะต้องรู้ตัวเราเองครับผมว่าอนาคตเนี่ยเราอยากจะเป็นอะไรถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นนักวาดรูปอันดับหนึ่งนักทำแอนิเมชันที่อยู่ใน Pixar อยู่ใน Disney หรืออะไรเงี้ยพวกนี้เนี่ยก็จะมีความฝันที่แตกต่างกันออกไปกับน้องๆอีกคนหนึ่งที่อยากจะเป็นบิลเกตอยากจะเป็นสตีฟจ็อบส์อยากจะเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเราก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วใช่ไหมดังนั้นแล้วครับผมตรงนี้เนี่ยเอาให้ชัดเอาให้เคลียร์เลยวาดให้เคลียร์เลยวาดให้แบบว่าน้องวางกระดาษแผ่นนี้เนี่ยไว้ตรงห้องเรียนของน้องเนี่ยแล้วเพื่อนสามารถบอกได้ว่าเนี่ยคือใครครับวาดได้ชัดเลยนะว่าคนนี้คือใครครับคล้ายๆกับการที่เราบอกครับผมว่ารถยนต์เราก็จะไม่เคลียร์ใช่ไหมครับผมว่าเฮ้ยรถยนต์เนี่ยมันคือรถอะไรว่ารถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์รถเมล์รถทัวร์รถอะไรมันก็จะมีเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดน้องชัวร์เลยว่ารถยนต์สำหรับครอบครัวในราคาที่สามารถเข้าถึงได้เราก็มักจะนึกถึง Toyota Honda เป็นหลักใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงว่ารถยนต์ที่มีความหรูหราหน่อยเราก็อาจจะนึกถึง Mercedes-Benz อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแน่นอนครับผมว่าเขียนให้ชัดเอาให้รู้ครับผมว่านี่คือเป้าหมายของเรานี่คือตัวของเราไม่ใช่คนอื่นครับต่อจากรู้ตัวเราเองเสร็จแล้วครับผมรู้จากภายในแล้วเราก็ต้องไปรู้เขาการที่รู้เขาเนี่ยคือการที่เรารู้ปัจจัยภายนอกทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นคณะที่เรียนมีคณะอะไรบ้างมีมหาวิทยาลัยอะไรบ้างนะผมซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ป๊อปๆกันมากที่สุดเลยก็คือคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์คณะนี้ครับผมคือคณะ ที่จะเรียนเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานทางด้านวิศวกรรม เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้งานกับตัวส่วนของคอมพิวเตอร์ครับแน่นอนครับผมว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะขาดไม่ได้เลยใช่ไหมในส่วนฮาร์ดแวร์ในส่วนนี้ครับผมฮาร์ดแวร์เนี่ยมักจะเป็นส่วนที่วิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าไปยุ่งมากที่สุดครับผมก็คือดูว่าผมว่าแผงวงจรนี้เนี่ยมันออกแบบยังไงการออกแบบแผงวงจรนี้เป็นยังไงทำยังไงให้แผงวงจรนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุดซึ่งครับผมตัวพี่เองเนี่ยไม่ได้เรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนาะแต่ว่าเพื่อนพี่ที่เรียนเนี่ยวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาบอกเลยครับผมว่าเขาเรียนถึงกระทั่งว่าสายไฟเส้นเนี่ยส่งข้อมูลอะไรมาสายไฟเส้นนี้ส่งข้อมูลอะไรมาแล้วการออกแบบแผงวงจรทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องออกแบบยังไงแน่นอนว่าจริงๆเนี่ยสาขาอื่นก็เรียนแต่ว่าจะไม่ลึกถึงขนาดนี้นะฮะแน่นอนว่าถ้าเกิดน้องต้องการเป็นนักพัฒนาหุ่นยนต์นักสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ออกแบบเครื่องคอมพิวเตอร์เองทำงานให้กับ Intel ทำงานให้กับตัว เอ เอ็ม ดี อะไรเงี้ยพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นหลักครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีความสำคัญมากเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่มีคนสามารถผลิต ซี พี ยู ให้เราผลิตเมนบอร์ดให้เราผลิตตัวส่วนชิ้นส่วนต่างๆคอมพิวเตอร์ให้เราเนี่ยเราขาดตรงส่วนนี้ไม่ได้เลยครับดังนั้นแล้ววิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นสาขาที่ป๊อปที่สุดเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งด้วยคือได้วุฒิวิศวกรรมครับก็ประมาณนั้นนะครับสาขาที่สองครับผมที่มีความป๊อปเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยลองลงมานิดนึงนิดนึงเท่านั้นแหละคือสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับจริงๆเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยเนาะโดยทางฝั่งวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับผมจะเรียนเน้นไปที่ทางคณิตศาสตร์ครับน้องบางคนอาจจะบอกว่าพี่ครับหนูไม่ชอบคณิตศาสตร์หนูจะเรียนได้ไหมคำตอบคือน้องสามารถเข้าไปเรียนได้ครับถ้าเกิดว่าน้องสอบเข้าไปได้พี่มันก็ตรงตรงตัวป้าหนูสอบเข้าไปได้ก็เข้าไปเรียนได้ป้าซึ่งเรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับน้องสามารถเข้าไปเรียนได้เลยถ้าเกิดน้องสอบเข้าได้แต่น้องจะเรียนไหวไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวน้องเองครับถ้าเกิดน้องรู้ตัวเองอย่างที่บอกครับรู้เขากับรู้เราสองหลักนี้ใช้กับได้ทุกอย่างเลยถ้าเกิดน้องรู้ตัวเองว่าเรามีเงินอยู่สิบบาทนะแต่ว่าเราต้องการจะกินไก่ เค เอฟ ซี แน่นอนครับไก่ เค เอฟ ซี เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ห้าสิบบาทขึ้นไปหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทขึ้นไปใช่ไหมแต่น้องรู้ว่าน้องมีต้นทุนแค่สิบบาทน้องจะทำไงครับคำตอบก็คือว่าน้องเนี่ยจะต้องพยายามให้มากขึ้นใช่ไหมอย่างน้อยๆเนี่ยพยายามทำงานให้เยอะขึ้นหรืออะไรให้เยอะขึ้นเพื่อที่เราจะได้ไปซื้อไก่ เค เอฟ ซี ได้ครับแน่นอนคล้ายๆกันเลยการเรียนก็เหมือนกันครับเราจะต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้นเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเรียนแล้วก็ผ่านในวิชานั้นๆได้ครับถ้าเกิดยิ่งเรารู้ว่าเราต้นทุนน้อยเนี่ยเราก็ต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่นจริงไหมครับกลับมากันต่อครับผมคือสาขานี้เนี่ยเอาคณิตศาสตร์มาทำอะไรครับเอาคณิตศาสตร์มาเพื่อปรับปรุงหรือเพื่อศึกษาทฤษฎีในการคำนวณต่างๆแล้วนำไปใช้ในทางคอมพิวเตอร์ครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าน้องอยากจะทำงานแบบ เอ เอ็ม ดี Intel หรือว่าบริษัทผลิตเมนบอร์ดบริษัทออกแบบฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่อย่าง ASUS หรือ Dell หรืออะไรเงี้ยพวกนี้เนี่ยมักจะไปอยู่ในส่วนของฮาร์ดแวร์เป็นหลักใช่ไหมดังนั้นแล้ววิศวกรรมคอมพิวเตอร์จะออกแบบมาเพื่อแบบนั้นเป็นหลักแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เก่งทางด้าน Software นะอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวแต่ละคนเนาะแต่ ในส่วนของวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับผมหรือวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์บางคนก็เรียกวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์วิทยาการคอมพิวเตอร์แล้วแต่เนาะว่าหลักสูตรเขาเขียนว่ายังไงสาขานี้ก็จะเน้นคณิตศาสตร์เอาไปใส่แล้วผมใส่ไปในทุกๆด้านเลยอย่างเช่นถ้าเกิดน้องต้องการที่จะเรียนรู้ว่าระบบ search ของ Google เนี่ยเบื้องลึกเนี่ยมันทำงานยังไงน้องก็สงสัยไหมผมว่าทำไม search คำนี้แล้วข้อมูลบางอย่างมันขึ้นมาเป็นอันดับแรกทำไมไม่เป็นอีกเว็บนึงล่ะทำไมไม่เป็นเว็บนู้นเว็บนี้เว็บนั้นถ้าเกิดน้องสงสัยเรื่องนี้น้องอยากทำเรื่องพวกนี้สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ตอบโจทย์น้องมากครับหรือถ้าเกิดน้องอยากจะทำตัวระบบ Windows เป็นของตัวเองหรือถ้าเกิดน้องต้องการที่จะคิดค้นวิธีการคำนวณตลาดหุ้นวิธีการคำนวณอะไรพวกนี้เนี่ยสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ตอบโจทย์ตรงนี้มากๆครับเพราะว่าเขาก็จะนำโมเดลทางคณิตศาสตร์ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ในการพิสูจน์ครับผมหรือการคำนวณประมวลผลทางด้านโปรแกรมเนาะให้เป็นโปรแกรมที่เราใช้ในทุกๆวันนี้ครับรวมถึงการปรับปรุงประสิทธิภาพให้โปรแกรมเนี่ยมันทำงานดีขึ้นด้วยครับน้องหลายๆคนอาจจะเจอปัญหานี้ครับโอ้ยทำไมแอปนี้มันอืดช้าจังเลยเนี่ยโหยลุงนี้โหลดอีกแอปนึงมาใช้ดีกว่าโอ้ยนี่รีบด้วยเนี่ย ค้างอีกแล้วค้างอีกแล้วทำไงดีเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าโปรแกรมแต่ละโปรแกรมเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพแตกต่างกันครับเราเคยใช้งานโปรแกรมหนึ่งที่มีประสิทธิภาพมากกว่าโปรแกรมหนึ่งแบบเร็วกว่าคำนวณดีกว่าถูกต้องกว่าลึกๆแล้วมักจะเกิดจากทางด้านคณิตศาสตร์ทั้งสิ้นครับซึ่งแน่นอนว่าส่วนนี้ที่ดูแลอยู่เนี่ยก็คือส่วนของวิทยาการคอมพิวเตอร์นั่นเองที่เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับต่อมาสิ่งที่ป๊อปไม่แพ้กันเลยคือส่วนของทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศครับผมหรือทางด้านเรียกว่า ไอ ที นั่นเองเนาะโดยตรงส่วนของ ไอ ที เนี่ยครับผมจะเน้นไปอีกทางหนึ่งเลยคือการนำทางด้านความรู้คอมพิวเตอร์เนี่ยมาประยุกต์ใช้งานแล้วก็ให้เหมาะกับทางด้านธุรกิจหรือว่าโลกสังคมสมัยใหม่ครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะไปเรียนลึกถึงระดับการคำนวณเบื้องลึกหลักทางด้านคณิตศาสตร์ตัวส่วนของ ไอ ที จะไม่เน้นเรื่องนั้นครับจะเน้นทางด้านว่าเฮ้ยตอนนี้มีเทคโนโลยีหนึ่งที่เอามาทางด้านในการเขียนเว็บนะแต่ว่าเราก็จะไม่ทิ้งทฤษฎีนะผมเราก็ยังจะรู้ว่าการเขียนเว็บเนี่ยมันมีลักษณะอย่างนี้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 นะการเขียนโปรแกรมมีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้นะแน่นอนครับว่าต่อให้พลิกไปอีกสิบโปรแกรมอีกสิบปียี่สิบปีเนี่ยมันก็มาจากหลักเดียวกันแหละครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือเครื่องมืออ่ะเหมือนกับวันวันหนึ่งครับผมที่มีหนังสือพิมพ์มาตอนแรกเนี่ยไม่มีหนังสือพิมพ์บนโลกเลยอยู่ๆมีหนังสือพิมพ์มาใช่ไหมแน่นอนว่าการได้ข่าวของหนังสือพิมพ์ก็เป็นอย่างหนึ่งใช่ไหมครับผมแต่ข้อหลักๆของมันเนี่ยคือเนื้อหาเนี่ยก็เป็นแบบเนื้อหาของข่าวปกติที่มันมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหามีตั้งแต่สมัยอะไรใช่ไหมต่อให้เป็นจากหนังสือพิมพ์ไปเป็นส่วนของทีวีเนื้อหาหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเดิมใช่ไหมผมการเล่าเรื่องการอะไรเราก็ควรที่จะแต่งเรื่องให้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นมันก็จะมีหลักของมันซึ่งแน่นอนว่าทฤษฎีพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ห่างไปไกลแต่ทางด้าน ไอ ที ก็จะเน้นเอาความรู้ใหม่ๆมาจับกับทฤษฎีพวกนี้แหละฮะแล้วให้เราเนี่ยสามารถต่อยอดได้เองครับผมซึ่งมันก็จะแตกต่างกับสองตัวแรกจริงไหมครับแต่อย่างที่เรารู้กันครับผมหรือน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้คือทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งครับผมก็คือไม่ว่าเราจะเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์วิศวกรรมคอมพิวเตอร์หรือ ไอ ที เนี่ยทั้งสามสาขานี้เนี่ยเราสามารถทำงานในลักษณะเดียวกันได้ครับถ้าเกิดว่าเราไปเขียนโปรแกรมไปเป็นโปรแกรมเมอร์ไปเป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยสามสาขานี้ก็สามารถเป็นได้หมดครับขึ้นอยู่กับว่าน้องเนี่ยจะไปศึกษา ความรู้นอกห้องเรียนได้มากแค่ไหนครับเพราะว่าทั้งสามสาขานี้ต่อให้ทางด้าน ไอ ที เนี่ยเรียนความรู้ใหม่แค่ไหนเนี่ยน้องเรียนจบไปเนี่ยมันก็เอาไปแล้วครับและต่อให้น้องเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์มาเยอะแค่ไหนเนี่ยพอจบไปเนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยีอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับผมหรือน้องเรียนวิศวะคอมเขาก็จะใช้เทคโนโลยีอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันไปไวเนาะดังนั้นแล้วการที่เราสื่อสารด้วยตนเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในสาขาพวกนี้เลยครับและต่อมาครับผมน้องๆคนไหนชอบแอนิเมชันเนี่ยก็อาจจะไปพวก media ไปพวกสื่อเนาะซึ่งแน่นอนว่าพี่ไม่ถนัดเรื่องนั้นแหละแต่พวกนั้นเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับนะผมเทคโนโลยีในการแสดงรูปภาพมารูปหนึ่งมีการคำนวณประมวลผลต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นแบบนึงพวกนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านสาขาทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีเนาะหรือบางที่เนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับทางด้านการใช้โปรแกรมการวาดภาพเลยเรียนวาดภาพเรียนทฤษฎีการออกแบบการทำนู่นทำนี่เลยพวกนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงครับซึ่งแน่นอนว่าแต่ละสาขาเนี่ยทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยมีความแตกต่างกันครับเราจะรู้ได้ไงครับว่าสาขาไหนเหมาะกับเราเราจะต้องไปดูตอนแรกวิดีโอครับหรือเราจะต้องไปดูเอกดาษแผ่นที่เราบอกให้เราทำแล้วผมว่าเราเนี่ยเหมาะกับสาขาไหนเนาะซึ่งในส่วนที่เราชอบทั้งหมดเนี่ยมันจะบอกเองครับผมว่าเราเหมาะกับอะไรครับแล้วต่อมาครับผมมันเปิดที่ไหนแน่นอนครับมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเนี่ยมักจะเปิดกันหมดเลยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอนแก่นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าลาดกระบังนั่นแหละชื่อยาวเนาะหรือว่าพระจอมเกล้าธนบุรีพระจอมเกล้าพระนครเหนืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปิดครับมหาวิทยาลัยราชภัฏชั้นนำมหาวิทยาลัยราชมงคลก็มักจะเปิดครับผมสามสาขานี้เนี่ยวิทยาการคอมพิวเตอร์วิศวกรรมคอมพิวเตอร์และ ไอ ที เนี่ยมักจะเจอในมหาวิทยาลัยใหญ่ๆทั้งสิ้นครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องไปดูด้วยผมว่าแต่ละที่มีความแตกแตกต่างหรือโดดเด่นยังไงที่ไหนเหมาะกับเราแน่นอนครับว่าความเหมาะของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะต้องการที่ที่มีการแข่งขันสูงสุดเพราะผมต้องการที่จะเรียนให้ได้ดีที่สุดพบเจออาจารย์ที่เจ๋งที่สุดอันนั้นก็เรื่องหนึ่งครับหรือน้องๆบางคนอาจจะบอกว่าพี่ครับผมต้องการจะอยู่ใกล้ๆบ้านเพราะว่าต้องการจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุแล้วแก่แล้วอันนั้นก็เหมาะอีกเรื่องนึงใช่ไหมหรือว่าพี่ครับผมไม่ค่อยมีทุนทรัพย์เลยมันก็อาจจะเหมาะอีกเรื่องเรื่องนึงใช่ไหมครับแน่นอนว่าแต่ละที่ก็จะมีความแปลกแตกต่างโดดเด่นแตกต่างกันแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันครับเพราะว่ามหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยแค่ชื่อก็ไม่เหมือนกันแล้วเนาะแค่อาจารย์ก็คนละคนกันแล้วแน่นอนครับว่าเราจะต้องดูให้ดีว่าที่ที่ไหนเหมาะกับเราครับแล้วเราจะดูยังไงได้อีกล่ะครับคำตอบคือเราจะดูได้ที่หลักสูตรครับผมตรงหลักสูตรเนี่ยคือส่วนที่สำคัญมากเลย ไอ ที ที่หนึ่งอาจจะเรียนทางด้านธุรกิจจ๋าเลยไม่เรียนทางด้านโปรแกรมเลย ไอ ที ที่หนึ่งอาจจะเรียนทางด้านโปรแกรมจ๋าเลยการเขียนโปรแกรมการเขียนแอปพลิเคชันจ๋าเลย ไอ ที ที่หนึ่งอาจจะเรียนทางด้าน network จ๋าเลยซึ่งแน่นอนครับเรื่องพวกนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับทางด้านฝั่งวิศวกรรมคอมพิวเตอร์วิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยเหมือนกันครับที่ที่หนึ่งอาจจะเน้นอย่างหนึ่งที่ที่หนึ่งอาจจะเน้นอย่างหนึ่งเราจำเป็นครับผมที่จะต้องดูหลักสูตรว่าเขาออกแบบมาเพื่ออะไรครับดังนั้นแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวเนาะว่าเฮ้ยตอนแรกเนี่ยเราชอบเรียนวาดรูปมากเลยแต่เราไปเรียน ไอ ที เพราะว่าที่ที่หนึ่งมันบอกว่า ไอ ที เนี่ยวาดรูปอย่างเดียวเลยเราก็เลยเลือกสี่อันดับเนี่ยเป็น ไอ ที หมดเลยแต่สี่อันดับก็คนละที่กัน ไอ ที ที่แรกอันดับแรกเนี่ยเน้นวาดรูปมากเลยอัน แต่ไอทีอันดับสองเนี่ยเน้นการเขียนโปรแกรมมากเลยหนูไม่เก่งคณิตศาสตร์หนูไม่ชอบคอมพิวเตอร์หนูไม่ชอบเขียนโปรแกรมแต่หนูชอบวาดรูปแน่นอนครับไปอันดับสองอันดับสามเราก็ไม่ชอบแล้วครับดังนั้นแล้วเราจะต้องเลือกให้มันเหมาะตัวเราเนาะไม่ใช่เหมาะกับใครใครบอกว่าเฮ้ยเรียนไปทำไมเนี่ยจบนู่นจบนี่ช่างมันครับช่างมันครับอยู่ที่ตัวเราล้วนๆครับถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเราเจ๋งจริงๆเราชอบจริงๆต่อให้น้องเนี่ยไปเรียนในคณะหรือสาขาที่มันมีแต่คนบอกว่าเรียนไปก็ไม่ได้ทำงานหรอกแต่ถ้าน้องเจ๋งจริงๆยังไงน้องก็มีงานทำจริงไหมครับและก่อนจะสุดท้ายครับผมคือเราจะต้องรู้ว่าคู่แข่งของเรามีใครบ้างครับแน่นอนว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องดูจากคะแนน admission ของเราเนาะว่าคะแนนของเราเนี่ยมันไปอยู่จุดไหนครับเราเหมาะไหมกับสถาบันนี้คณะนี้เรามีเงินอยู่สิบบาทเราต้องการที่จะไปเข้าโรงแรมมูลค่าเป็นหมื่นเป็นแสนบาทเรามีความสามารถขนาดนั้นไหมหรือว่าเรามีที่ไหนบ้างที่เหมาะกับเรานะผมอันนี้ต้องไปดูเอาเองเนาะเพราะให้ดูทุกคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับและสุดท้ายครับผมสิ่งที่อยากจะฝากไว้คือเราจะทำไงให้ไปอยู่ที่ดังกล่าวได้ครับแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยการเลือกเรียนเนี่ยคือการที่เลือกแล้วใช้ชีวิตกับมันอยู่ไปอีกสี่ปีแล้วเราก็จะต้องทำงานกับมันไปจนกว่าเราจะแก่จะเฒ่าจะเกษียณหรือบางทีเนี่ยเราเกษียณไปแล้วเราก็ต้องนำความรู้พวกนั้นนะส่งต่อไปคนอื่นอีกแน่นอนครับว่าตรงส่วนนี้สำคัญมากให้เราดูให้ดีครับว่าที่นั่นใช้คะแนนอะไรที่นั่นต้องทำยังไงให้เข้าไปได้ซึ่งก็ไม่อยากให้ไปอยู่คิดอยู่กับเรื่องของการเรียนอย่างเดียวเนาะเราก็จะต้องดูด้วยครับผมว่าเป้าหมายในกระดาษเราเนี่ยว่าเราจบไปแล้วเนี่ยเราจะทำงานอะไรเราจะเป็นอะไรเป้าหมายสูงสุดเราคืออะไรตรงนั้นทำยังไงครับผมให้เราไปอยู่จุดนั้นได้การเรียนเป็นแค่ประตูทางหนึ่งครับผมที่จะเปิดโอกาสให้เราไปในเส้นทางอื่นๆที่แตกต่างกันออกไปหลายๆสาขาแต่เราจะไปถึงฝั่งฝันไหมอันนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับพี่เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีความสามารถอยู่ในตัวเองเพียงแค่ว่าเราจะหามันเจอไหมแค่นั้นเองครับและสุดท้ายผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะยังไงก็แล้วแต่ถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามด้านนั้นนี้สักด้านหนึ่งครับผมกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับอย่าลืมมีคำถามสงสัยทิ้งไว้ใต้วิดีโอได้เลยขอให้น้องทุกคนพยายามผมตั้งใจเนาะแล้วความฝันของเราจะเป็นจริงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ